วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ราศีธาตุไฟนะคะ ราศีธาตุไฟสามราศีแรกก็คือ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ราศีเมษนะคะ เป็นแม่ธาตุไฟ ราศีสิงห์ เป็นกลางธาตุไฟ ราศีธนูเป็นปลายธาตุไฟนะคะ คำว่าไฟหรือธาตุไฟคงไม่ต้องแปลอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าธรรมชาติแท้ๆของไฟก็คือการให้แสงสว่าง ให้ความสดใส ความรุ่งโรจน์ ฉะนั้นในราศีธาตุไฟทั้งสามราศีเนี่ย ถ้าดวงชะตาใดมีลัคนาหรือมีดาวเคราะห์ที่ดีสถิตหรืออยู่ในลัคนาย่อมให้ความหมาย ทายในทางที่ดีนะคะ เอ่อก็จะทายไปเกี่ยวกับความ เลื่อมใสศรัทธา ความรัก อารมณ์ที่รุนแรง ความกล้าหาญ ความรวดเร็วฉับไว การยอมรับภาระหน้าที่ ความมีเอกภาพ หรือเอ่อ มีการสร้างสรรค์ มีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ เราเริ่มที่ราศีเมษนะคะ ราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟนะคะ ราศีเมษแทนด้วยดาวอังคารหรือเลขสาม ราศีเมษเป็นราศีที่เริ่มแรกของจักรราศีนะคะ หรือราศีที่ศูนย์นั่นเอง ถูกสมมุติให้เป็นราศีที่มีเป็นอัตราของโลก เป็นราศีแรกของทั้งสิบสองราศี เริ่มตรียางนวางและเริ่มนักษัตร ฤกษ์หมายถึงการเกิดมาเป็นมนุษย์ หมายถึงคุณภาพและก็ความสามารถในในการครองชีวิต การมีพลังทางจิตใจในการสร้างสรรค์ การมีความคิดริเริ่มนะคะ ราศีธาตุไฟที่สองก็คือราศีสิงห์ ราศีสิงห์เป็นกลางธาตุไฟนะคะ แทนด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง แสดงถึงความเมตตากรุณาที่แผ่ออกไป ความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์ ความเชื่อถือได้ ความใจกว้าง มีคุณสมบัติเป็นผู้นำ แต่ว่าในส่วนของอารมณ์ที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจเนี่ย ให้ความแปรปรวนในความรู้สึก รูปรสกลิ่นเสียง ความรัก และถูกสมมุติให้หมายถึงบุตรธิดานะคะ ราศีธนูเป็นปลายธาตุไฟนะคะ แทนด้วยเลขห้านะคะ ราศีธนูหมายถึงการปณิธาน การรู้แจ้งในสิ่งใดๆ ให้ง่ายและแม่นยำด้วยญาณพิเศษ มีญาณ มีความคิด มีความมั่นคง ต่อความยุติธรรม และความเป็นธรรม มีความคิดที่เกี่ยวกับปรัชญาศาสนา ความเชื่อ สิ่งที่ เหตุผลไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะ ใครที่เกิดในราศีธาตุไฟหรือเกิดในทั้งสามราศีนี้มีลัคนาอยู่ในสามราศีนี้ ถ้าในดวงชะตาพื้นดวงชะตาไม่มีดาวบาปเคราะห์หรือดาวร้ายเข้ามาเบียนหรือบ่อนทำลาย ก็ทายในทางที่ดีก็คือ สามราศีเนี้ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ มีประสบการณ์ หรือสามารถที่จะดำเนินชีวิตเอาตัวรอด แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีในชีวิตนะคะ หลังจากที่ เมื่อตรวจดวงชะตาแล้ว ถ้าในดวงชะตามีดาวดีมาอยู่ใน ลัคนาก็ย่อมส่งเสริมหรือให้คุณนะคะ ลักษณะที่เห็นได้เด่นชัดและง่ายของคนที่เกิดในราศีธาตุไฟทั้งสามราศีก็คือจะเป็นคนไม่หยุดนิ่งนะคะ กระปี้กระเป๋าขยันขันแข็ง มีความขยันหมั่นเพียร รอบรู้เฉลียวฉลาด ออชอบค้นคว้าศึกษา แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นคนที่แบบเสื่องซึมหรือเอ่อเชื่องช้า จะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ไม่เป็นคนที่น่าเบื่อ งานอะไรก็ตาม เป็นงานที่จะต้องใช้ความคิดริเริ่มหรือเอ่อตั้งต้นเริ่มใหม่ คนราศีธาตุไฟมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าราศีอื่นนะคะ ยกเว้นในดวงชะตาหรือพื้นดวงชะตามีดาวบาปพระเคราะห์ อย่างเช่นอาจจะมีดาวเสาร์มาเบียน ลัคนาหรือเบียนดวงชะตา อันนี้เขาเรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์นะคะ